มาเด้อจ้า มากินแกงเห็ดปวกกับยายคำบาง กับคุณยายแซ่บบ่แม่ฝีมือ ขาดหยัง
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
อืมบ่ขาดหยัง
แซ่ แซ่บอยู่หักขาดความอร่อย <laughs> ว่ามันแซ่บอยู่หิวข้าวนี่ทั้งกินอันทั้งทั้งแกงพร้อมทั้งเหลาขาพร้อมมึงเนี่ยพี่น้องเห็ดปวกออกรอบรอบสองนี่เดือนกันยาแล้วเนาะมันยังก็ยังออกอีกอยู่พุ่นน่ะเต็มหนึ่งสิฝากไปให้ไทยกรุงเทพกับไทยอันไทยเมืองลาง
แซ่บ แซ่บอยู่ หิวข้าว
<laughs> สิไปใส่ห่อขาวรอบหน้าจ้ะห่อขาวผ่านมาเมื่อวานนี่มันบ่ทันได้ออก นี่ดอกกำลังพอดีงาม เห็ดปวก ประเทศกาฬสินธุ์เห็ดปวกออกอีกแล้วจ้ะไข่เราก็มีมื้อนี้ไปเก็บสามสิบสามหน่วยบ่ทันได้เสร็จใส่แผงอยู่ เอาก็ชื่อช่องนิวแล้วจ้ะสวัสดีค่ะณณา แฟมิลี่ค่ะ
อืมสวยจังเลย
ณณาแฟมิลี่ไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะโอนอัวกันอยู่ค่ะ น้องเป็ดอยู่ไหน เดี๋ยวอันว่าไหนมีเวลาพายเบิ่งน้องเป็ดอยู่จ้ะ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ น้องเป็ดหนูไปไหนคะ
มากินข้าว
เดี๋ยวทายเห็ดปวกให้พี่น้องเบิ่งก่อน
ไม่มีหรอ
กำลังสีเหลาขาอีก
ไม่มีหรอ
แหมมีแต่ดอกงามๆ
ไม่มี
พอดีแกง
อืมดอกงามมันอยู่
พุ่นนะมีแต่ดอกใหญ่ๆดอกงามๆอยู่พุ่นยายเราเลือกกันเหลาดอกงามก่อน ไปหาอยู่ไสก่อนยาย
ปลาสัก
ปลาซัก
เออปลาอันนั้นปลาอยู่ค่ะ
โอ้ปลายูคาตรงนี้ตาสะอ่อนโอ้รอบบางหันอันได้อยู่ข้างเฮือนอันเที่ยวก่อนนี่ยายเราบ่เอิ้นให้โทรไปทายยันนายอย่าเคาะอันนี้แม่บ่โทรเอิ้นให้ไปถ่ายคลิปตอนเก็บเนี่ยรอบบางหันถ่ายอยู่ข้างเฮือนมีแต่ดอกเฒ่าๆเนาะแม่
โทรจึงได้มันบ่ได้เอาโทรศัพท์ไป
<laughs> บ่แม่นฟ้าวยานพี่น้องเห็นบ่ <laughs>
บ่มีใครถือ
ยายเราหิวข้าวอันนี้เก็บมารอบแรกเด้อจ้านี่เก็บมารอบแรกแล้ววันนี้ยายเราไปหาไม้คนละหม่องเพราะมันเอาคักนี่แต่ดอกงามเอาแห้งอีดีมื้อนี้
ดอกอามใช่เด้
อันนี้หันหันทางทางหัวมาเบิ่งได้ไหมหันทางอันจูมปูปิลีนมาคันซื้อกับบ่ว่าแล้วนี่เนาะยายเนาะ
โอ้หลายร้อยอยู่ดอก
เออย่างต่ำๆกับสองร้อยแล้วเนาะ
อืมบ่ได้ดอกสองร้อยสาม
แม่นบ่
อืม
อันนานาสวัสดีค่ะบ๊ายบายก่อนณณา กาฬสินธุ์บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นณณา กาฬสินธุ์นอนนากาฬสินธุ์แล้วณณาเนี่ย นอนอยู่หาอยู่นะ
นอนงานหนองแวง
นอนนาหนองไผ่สวัสดีค่ะ